รอบแรกเลยสี่ตัว มันก็พยายามหมดสอง เก้าตัวแล้วพี่น้อง มาโลโลกว่าแล้วพี่ ประมาณ โลกว่า พี่น้องว่าใส่เบ็ดเหมือนพี่น้อง บ่ได้ทายตอนใส่ดอกใส่ตอนยามเลย นี่นี่ถือบอลเป็นตึงๆเลย ตึงอยู่พี่น้องตึงอยู่ นี่พี่น้อง ได้อยู่ ถือไอ้อันนี้ ถือข้างให้จะได้กระบหลุด เราติดตามเลยครับเด้อเบิ่งอันต่อไปครับ นี่น้องหลังที่สอง ตึงอยู่ มันมีคนถือไอ้ อันนี้ให้เนาะ จังได้ลุ้นให้เขาเนาะ เอาไปหยังดอกมือเดียวก็ได้ ดึงของหู ว่ามันฝนไหมว่าฝนไหมกับบ่แม่น ของแล้วเลย เดี๋ยวนะครับ นี่พี่น้อง นิ่งแห้งตัวนี้ มินมินหนึ่งตัวนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว นี่พี่น้อง มินมินหนึ่ง ง่วงกินถือเหงือกก็เนาะ ไปเบิ่งกันต่อไปเลยบัดนี้ พี่น้องตึงเลยพี่น้องนี่ น้องหักบุก ไฟจวดๆอยู่ มันคือวืดมากเลยนะ โอ้ มันท่านกินพี่น้องเอ้ย กินแล้วไปเพิ่นนี่ อยู่ขี้นิ่งเลย นะ ถ้าบ่เลิกก็คือตัวหันที่หลุดปึ๊ดไปเลย กินมินกำลังกิน ไปเบิ่งกันต่อไปเลยบัดนี้ หลังไอ้สุดท้าย รอบแรก ปลาซิว อ๋อหลุดสามสี่ตัว เนี่ยสี่แต้ม พี่น้องแหนงนี่น้องนี่น้ำน้องหนึ่งเนาะ จริงๆเออ ตึงอยู่เว้ย อ้าว อ้าว ผ่านอยู่ เดี๋ยวครับเด้อ พี่น้อง มั่วๆพี่น้องใกล้ๆกันพี่น้อง ใช่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 อ้าว เด็กอยู่พี่น้องเล็กเลย เรื่องหกแค่ไหนก็อยู่เว้ย นี่นะ นี่นะว่า โอ้ โอ้ กินมีดโอ้ย ว่าข้าวสิหลุดเลยนี่ ใช่อันนึงนี่อันนึงโอ้หมานี่ดีว่ะ เดี๋ยวนะครับเด้อ พี่น้องตอนนี้แนมเห็นเลยพี่น้องเลย เห็นไหม เห็น แนมเห็นเลย โอ้กินเล็กไม่มีปัญหา เดี๋ยวนะครับเด้อ พี่น้อง มันตายอ่ะ เรื่องต่อไปเลยปัญหาโอ้คักคักคัก พี่น้อง ตึง ตึงตึงตึง ตึงหลอกหรือตึงอะไร เดี๋ยวคือ เดี๋ยวนะ นี่พี่น้องรอบสอง รอบสี่ตัวสามตัวละ ตึงเป็กเลย ตึงตัวเฮ้ยยังไง เดี๋ยวนะ ตึงตัว ว่าตัวเรามันของแล้วนะ บางหนึ่งก็ขาดได้พี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อไปเลยเฮา หลังสุดท้ายนี่ ได้สองตัวเลยติดอีกบ่ เบิ่งเลยครับเด้อแต่ผมเปลี่ยนเหยื่อ จากหมูเป็นปลานำเฮาต้องซับเหยื่อดูๆ แต่ปกติผมสิเอาไอ้ เมาปลาน่ะแต่พอเห็นสปริงผมเลยเอาหมู บ้านน้องมานี่เลยเดี๋ยว เดี๋ยวครับได้เบิ่งก่อน บ่ถือ หลุดหลุด ว่า เบิ่งต่อไปเลยปัน รอบแรกสี่ตัว มันก็พยายามหมดสอง เก้าตัวพี่น้อง มาโลโลกว่าแล้วพี่ ประมาณ นี่รอบสองพี่น้อง ตึงอีกที่เราหลังนี่ เอียนสิไปใส่หน่อย ยีนี่เหอะนี่ได้ผมว่า เอา โอ้ยเบิ่ง มันกินจนพันโดนโหดเนาะ ให้เบิ่งกันต่อ โอ้ยเกลียดได้พี่น้อง ผมไม่เห็นเลยเห็นหรือเปล่า มีคนถ่ายหายางเจียมเลย พี่น้องพี่น้อง อู้ เด็ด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  ให้กิน